สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนชวิตเรื่องฐานนะ พอดีลูกค้าเอามาแบบนี้นะเอาไปต่อเข้ากับโซล่าเซลล์นะ แล้วเครื่องก็พังเลยนะ แล้วก็มีการถอด R ถอดอะไรออกด้วยนะครับการชาร์จบอกชาร์จไม่เข้านะครับแต่เอาไฟมาต่อเข้าไปมันได้อยู่ว่างั้นนะ ทีนี้เนี่ย ผมก็คงจะต้องดำเนินการ โอ้ยมันก็มันไม่มี R นะตัวนี้เนี่ย R R ตรงนี้เนี่ยมันเป็น R กระเบื้องอะนะเพื่อนๆ <coughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะเดี๋ยวลองเสียบนี่เข้าไปก่อนนะครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้ แอล อี ดี ติดนะเนี่ย แอล อี ดี ด้านบนติดนะ ไฟแสงสีนะแต่ว่าตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ อืม เอาไงดีล่ะ งานไม่ใช่เสียปกติด้วยนะเป็นรื้อมาแล้วนะ <laughs> อะไรมันเสียครับตามไปดูครับ เพื่อนมาดูตรงนี้นะครับ ดูเหตุการณ์นะ อาตัวนี้ถูกถอดออกไปน่าจะเสียหายแล้วนะครับไฟที่เข้ามานะครับก็มาจาก เสียบชาร์จนะมาเก้าโวลต์นะครับ มันจะผ่าน R นะผ่าน R ตรงนี้เนี่ย ว่าผ่าน R มาแล้วเหลือสามกว่าเห็นไหม แน่นอนแบบนี้ไม่ติดนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มี R นะ ต้องต้องใส่ R ตัวนี้ก่อนนะครับ R ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองจุดสอง โอห์มนะ เอา R ใส่ก่อนนะครับปกติก็จะเป็นตัวสีขาวแล้วก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวเดิมไม่มีมานะเดี๋ยวผมใส่ สองจุดสอง โอห์มเข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ นี่ R นะ R ที่อยู่ตรงนี้นะครับที่ถูกถอดออกไปนะครับเมื่อใส่เข้ามาแล้ว เรามาดูหน่อยนะครับ สองจุดสอง โอห์มนะครับ R ที่ใส่เข้าไปตัวเดิมเป็นห้าวัตต์นะตัวผมไม่มีมีมันมีสิบวัตต์นะ เงียบอ๋อ
Bluetooth mode.
บลูทูธแมวนะครับบลูทูธแมวแล้วนะอืมเห็นไหม อืมมันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วมันจมูกไว้นะทีนี้มันดังมาก
Play by U S B drive. Bluetooth mode.
ดังได้นะครับ ทีนี้บลูทูธแมวแล้วนะ ทีนี้แบตมาใส่นะ แบตมาใส่นะครับทีนี้เสียบชาร์จนะครับ ไฟไม่ขึ้นด้วยนะ เสียบชาร์จแล้ว ไม่ติดนะครับไม่ติด ไม่ติดนะ เสียบชาร์จแล้วไม่ติดนะครับ
Bluetooth mode.
ก็แสดงว่าในส่วนนี้แบตมันโลสิ แบตมันไม่มีไฟดิ นะครับที่จัดไปนะครับ เอ่อแบตมันเหลือสามโวลต์นะต้องรอให้แบตมันขึ้นไป เจ็ดจุดสี่ ก่อนนะ นะครับ ทีนี้ดำเนินการ กระตุ้นแบตให้มีไฟขึ้นมานะครับ กระตุ้นแบตให้มีไฟขึ้นมา เพื่อนจะสังเกตได้ว่ามีไฟประมาณสักหกโวลต์นะนะ นะครับ แล้วทีนี้ก็ลองเอามาเสียบดูนะครับ
Bluetooth mode.
บลูทูธแมว นะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้วงจรทำงานได้ แบตมันโหลดไปมันก็เลยชาร์จไม่ได้นั่นเอง ทีนี้ก็ดำเนินการไปในส่วนของไฟไม่ติดก็น่าจะเป็นที่หลอด แอล อี ดี หรือไม่ก็ทรานซิสเตอร์ตัวนั้นที่แตกอยู่นะครับ มันแตกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้แตกอยู่นะ เป็นทรานซิสเตอร์แบบ พี เอ็น พี นะครับ ใดๆก็ได้นะ แสดงสถานะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ แอล อี ดี ต้องดูว่าขาดหรือไม่นะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ พี เอ็น พี นะครับ ใดๆก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อนครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับ มี แอล อี ดี ขาด แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ที่พังอยู่ แล้วก็มีตัวนี้ไดโอดนะ ตัวนี้บังอยู่ท่านมองไม่เห็นนะฮะพอถอดออกมาเจอแบบนี้เนี่ย โอ้นี่ครับ ดูดิ นี่ก็คือผลแห่งการที่ไปใช้ในส่วนของไฟที่เกินมานะครับ <laughs> สุดยอดมาก ไม่มีอะไรมากนะ นี่นะ นะครับ เรียบร้อยนะฮะ
Bluetooth mode.
บลูทูธแมวนะครับ จบนะครับ เพียงแค่นี้นะ ก็คือใช้ไฟในส่วนแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาเนี่ย ไฟมันเกิน ไฟมันเกินอาร์มขาด อาร์มขาดก็พังไปหมดเลย อุปกรณ์การควบคุมการ มันไม่ใช่ควบคุมการชาร์จหรอก บี เอ็ม เอส อยู่นู่นก็พัง แล้วก็ในส่วนของตัวฐานตัวนี้นะ สองจุดสอง โอห์มนะ ใส่เข้าไปนั่นเป็น สิบ วัตต์นะ ใช้งานได้นะครับ เป็นแบบนี้นะ SKG AV พัน นะฮะจะเรื่องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ